ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครสมุทรสาครประชุมประจำเดือนกันยายนเพื่อรับฟังแผนงานประจำปีงบประมาณ 2557 ค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลนครสมุทรสาครได้มีการจัดประชุมชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครสมุทรสาครประจำเดือนกันยายนขึ้น ซึ่งมีนายศักดิ์ชัยนิมิตปัญญารองนายกเทศมนตรีนครสมุทรสาครเป็นประธานพร้อมด้วยสมาชิกชมรมผู้สูงอายุประมาณ 200 คนเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงเช่นเคยกิจกรรมหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คืองานวันเกิดที่จะจัดให้ผู้สูงอายุที่มีวันเกิดในเดือนนั้นๆซึ่งสมาชิกทุกคนจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดเพื่อส่งความสุขมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆนอกจากนั้นก็จะมีการร้องเพลงเพื่อคลายเครียดเล่นเกมทายปัญหาบริหารปอดฝึกสมองประลองปัญญานอกจากจะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้แล้วกิจกรรมต่างๆก็ยังสร้างประโยชน์ให้กับร่างกายเป็นการช่วยให้ผู้สูงอายุได้ออกกำลังกายไปในตัว นอกจากนั้นยังเป็นการเปิดโอกาสให้บรรดาสมาชิกได้มาพบปะพูดคุยกันอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะยังได้มีการชี้แจงแผนงานประจำปีงบประมาณ 2557 เช่นกิจกรรมฝึกอาชีพผู้สูงอายุและกิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆตามปฏิทินเป็นต้นด้านนางสาวพรเพ็ญปทุมสิริประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครสมุทรสาครได้เปิดเผยว่าชมรมผู้สูงอายุมีงานหลักที่ทำอยู่ประกอบไปด้วยการพัฒนาสมาชิกในเรื่องการดูแลสุขภาพตนเองเป็นศูนย์รวมคลังสมองคนวัยหลังเกษียณด้วยการให้ผู้สูงอายุได้ทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเองช่วยเหลือซึ่งกันและกันและทำประโยชน์ให้แก่สังคมซึ่งชมรมมีความเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับมีสมาชิกเพิ่มขึ้นทุกปีและการดำเนินงานในแต่ละปีได้เป็นไปตามแผนงานและโครงการโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลนครสมุทรสาคร เทศบาลนครสมุทรสาครสร้างความเข้าใจกับสมาชิก3ล้อถีบฝั่งท่าฉลอมในการเก็บค่าโดยสารช่วงงานไหว้เจ้าเก้าศาลเทศกาลกินเจสมุทรสาครที่จะถึงนี้โดยกำชับให้เก็บราคาตามที่ตกลงกันไว้และห้ามเก็บเกินราคาอย่างเด็ดขาด สำหรับงานไหว้เจ้าเก้าศาลเทศกาลกินเจสมุทรสาครที่ทางเทศบาลนครสมุทรสาครจัดขึ้นซึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือการไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณศาลเจ้าทั้ง9แห่งโดยเฉพาะฝั่งท่าฉลอมนั้นมีศาลเจ้าทั้งหมดจำนวน5แห่งซึ่งการเดินทางนั้นก็ง่ายๆค่ะใครที่อยู่ฝั่งมหาชัยหรือนักท่องเที่ยวมาลงรถที่ท่าเรือฝั่งมหาชัยข้ามเรือมาฝั่งท่าฉลอมคนที่มีรถจักรยานยนต์ส่วนตัวก็สามารถขับไปตามศาลต่างๆได้เลยแต่ถ้าใครไม่มีพาหนะมาก็มี3ล้อถีบนี่แหละค่ะที่จะเป็นยานพาหนะนำท่านไปศาลต่างๆได้ ถือเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะและก่อนที่งานไหว้เจ้าเก้าศาลเทศกาลกินเจสมุทรสาครจะมาถึงในวันที่ 4 ถึง 13 ตุลาคมนี้ทางเทศบาลนครสมุทรสาครนำโดยนายชิงชัยบุญประคองรองปลัดเทศบาลนครสมุทรสาครได้เรียกสมาชิก3ล้อถีบฝั่งท่าฉลอมเข้าร่วมประชุมเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับค่าบริการในช่วงวันงานซึ่งได้มีการพูดคุยและสอบถามความคิดเห็นว่าควรที่จะกำหนดอยู่ที่ราคาเท่าไหร่บ้างสุดท้ายก็ลงตัวค่ะว่าค่าโดยสารไปส่งอย่างเดียวตั้งแต่ท่าเรือฝั่งท่าฉลอมไปศาลเจ้าแม่จุ้ยเบเนียศาลเจ้าโรงเจเชงเฮงตัวและศาลเจ้าปุนเท่ากงท่าฉลอมผู้โดยสาร1คนคิดราคา20 บาทและผู้โดยสาร2คนคิดราคา30 บาทส่วนจากท่าเรือไปศาลเจ้าพ่อกวนอูวัดช่องลมและศาลเจ้าแม่กวนอิมท่าฉลอมผู้โดยสาร1คนราคา30 บาท2คน40 บาทนอกจากนี้ในกรณีเหมาจ่ายแบบให้รอกลับด้วยหากรอ1ชั่วโมงคิดราคา100 บาทต่อคนไม่เกินชั่วโมงครึ่งคิดราคา150 บาทต่อคนหรือหากเวลาเกินชั่วโมงครึ่งก็ให้เป็นไปตามตกลงราคากันเองได้เลยค่ะ